สี่ร้อย
นี่สี่ร้อย
อันนี้สามร้อย
อ่ะนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
สองร้อย
สองร้อยเนาะ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้จะเปิดมาร้อยหนึ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือคะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดงจำปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูอินทผลัมนะครับสวนเพาะรักบ้านโสกรังนะครับผมอเมดดาฮานอ่านี้อเมดดาฮานนะครับ
รถหน่วยสิบสิบมันล้นน่ะ
ปีนี้เป็นฝ้า
เฮ้ยล้นแล้วไอ้บุญเก็บเก็บ
เมื่อล้นนี่แหละมันสุกแล้ว
ปีนี้เป็นฝ้าฮะปัญหาคือเพี้ยมันเนี่ยแผ่นตัวเนี่ยปลูกปลูกใกล้ต้นบกม่วงปลูกใกล้ต้นมะม่วงครับ
อันนี้มันเป็นยังไงครับคุณมนตรีเป็นยังไงทีนี้ที่ว่าปัญหาอ๋ออืมอืมอ๋อ
แล้วเพี้ยไม่กินมะม่วง
แล้วเพี้ยเพี้ยจากมะม่วงกระโดดมานี่มะม่วงกับอินทผลัมติดผลพร้อมกันแล้วไม่ได้ดูแลมัวแต่ยุ่งอย่างอื่นคิดว่าคิดว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้คิด
กระโดดมานี่ครับครับอืม
อืม
ว่าเห็นต้นตัวเองสวยดีแล้วคิดว่าไม่มีปัญหาก็เลยไม่ค่อยเข้ามาดูแลพอเข้ามาดูแลอีกทีเพี้ยลงเพี้ยลงคือไม่ได้มันต้องใหญ่กว่านี้ปีที่แล้วใหญ่กว่านี้ครับสาเหตุคือไม่ใช่ว่าอะไรคือเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยกระโดดเพี้ยจักจั่นมาจิกกินแล้วก็ทำให้ให้ผลตรงเนี้ยมันมันเสียหายพอมันเกิดการเกิดเกิดแผลเสียหายแล้วมันไม่ขยายพอมันไม่ขยายแล้วมันก็หยุดอยู่แค่นี้เพราะมันมันเลยมาขยายตรงตรงใหม่ตรงตรงตรงที่ยังไม่ทันได้
ครับอืมแต่ว่าแต่ว่าเกรดนี้ได้เลยใช่ไหมครับเกรดลูกใหญ่อ๋อต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับอืมครับครับอืมครับตรงไอ้โคนมันเนาะ
ที่เพี้ยบ่ได้เรียนอ่ะ
อ่าต้นตอนนั้นลูกลูกมันเล็กอยู่มันก็มันก็กินตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วพอมันพอพอมันได้เวลาขยายมันก็ขยายเดี๋ยวตรงนี้ออกมาแล้วตูดมันไม่ขยายมันก็เลยเป็นแบบนี้ทั้งบาฮีทั้งดาฮานขี้เหร่ทั้งสวนปีนี้ครับเกิดแล้วดาฮานให้ไปกินสี่ร้อยมีค่าส่งสี่ร้อยมีค่าส่งอย่างเช่นอย่างเช่นกิโลนึงอย่างเงี้ยก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทสองสองกิโลก็โอ้โหสองกิโลก็แปดร้อยเจ็ดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสามโลไปส่งฟรีครับแถมครับ
อ่าครับตรงหัวมันตูดแหลมครับเป็นเหมือนกันเหรอครับแล้วอ่าราคานะครับปีนี้อ่าอ๋อสี่ร้อยมีค่าส่งครับครับอ๋อสามโลส่งฟรีแต่ละโลนี้มีแถมไหมแถม ก็สมมติสมมตินะสมมติโลนึงเนี้ยอ่าสั่งมาโลนึงแถมสักกาขีดหนึ่ง
เอาขีดหนึ่งเอาขีดหนึ่งขีดหนึ่งกับเส้นหนึ่ง
เนาะ อ่าแถมมาไปไปเส้นหนึ่ง ประมาณนี้
มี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  แล้วก็มีเกรดรองนะครับ
เกรดรองอ่ามีเกรดรองอีก
เกรดรองจะอยู่หน้าบ้าน
อ่าประมาณราคาประมาณได้ไหมประมาณประมาณก่อนประมาณสามร้อย
สามร้อย สามร้อยครับ อันนี้อันนี้ได้แค่นี้
ครับแต่ว่าราคาปีนี้กับปีที่แล้วใกล้เคียงกันไหมครับ
ปีที่แล้วผมขายหกร้อย
อ๋อ
ปีนี้คนขายหกร้อยเยอะแล้ว
ก็เลยจะขายสี่ร้อย
อ่าผมไม่ทำผมไม่ทำตามคนอื่น
ไปเลย เพราะว่าได้กำไรมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
<laughs>
ไม่ใช่มันมันมันอยู่ที่ความพึงพอใจ
อ่าของของคนขาย
ของคนขายมันอยู่ที่ความพึงพอใจของคนขายมากกว่า
เนาะ อ่า
คือ คือผมไม่พอใจกับลูกแค่นี้
อ่า
ผม ผมอยากได้ลูกใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะขายหกร้อยแต่ผมทำไม่ได้
ครับ อ่า
ผมก็เลยไม่ขาย
ผมก็เลยไม่ขายหกร้อยผมจะขายสี่ร้อย
อ่า
เนี่ย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าลูกอาจจะเท่ากับสวนอื่นที่ขายหกร้อยก็ได้อ่าแต่แต่ว่าความพอใจของเราได้แค่นี้
ผม ไม่เป็นไรเอา ครับ ครับ
อ่า แต่
<laughs>
แต่ยังมีเกรดรองกว่านี้อีกนะ
ยังมีเกรดรอง
สามร้อยใช่ไหม
สามร้อย
อ่าเทียบเทียบครับเทียบ
ก็จะดูไม่ต่างกันมาก
อันไหนสี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อย
นี่สี่ร้อย
อันนี้สามร้อย
อ่านิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว นะครับ
แต่คือถ้าจะเอามาค้ากันก็กลัวโดนว่า
อ่าแต่
เดี๋ยวจะว่าลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เสมอ
อ่าแต่ความพอใจของเรา
ความพอใจ
ได้ประมาณนี้
อ่าครับ
นะครับก็คือก็คือเรา ตั้งใจไว้ว่าจะทำหกร้อยใช่ไหมปีนี้
หกร้อยว่าจะขายหกร้อย
ว่าจะทำหกร้อย
ใช่
แต่ว่าพอผลผลิตออกมาเราเราไม่พอใจกับสิ่งที่มันเป็น
ใช่แล้ว
ก็เลย ตัดพูดง่ายๆว่าตัดคะแนนใช่ไหม
มาครับตัด <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าจะ
ตัดคะแนนตัวเอง <laughs>
ไม่ใช่ว่าจะดำไม่ใช่ว่าจะอะไรทั้งสิ้นนะครับคือคือถ้าเป็นผมอ่ะ
อ่า
ผมกล้าซื้อได้แค่นี้
อืม
อะไรแต่ถามว่าสวยไหมสวยสวยทั้ง สวยทั้งทั้งหมดนะไปดูไปดูต้นนู้นไปดูต้นนู้น
ครับผม โอเค
นี่
อ่ะมีอีกต้นหนึ่ง ดาฮาน นะครับดาฮาน
เพิ่งจะเข้าสี
นะ อ่ะคุณบุญโอบให้ดูหน่อยโอบให้ดูหน่อย
สวยมาก สวยมากสำหรับคนที่ไม่ไม่มี
เอาหนาเอาหนา เอาหนาเข้ามาใกล้ๆนี่ แล้วก็โอบ
อ่ะ
แขนมาโอบลองเบิ่ง
เป็นไง เป็นไงคุณคุณบุญคิดว่าประมาณกิโลจานเนี้ย
สวยมาก มันน่าจะอยู่แปดโลน่าจะได้นะ ได้ไหม แปดโล
มาก
มากกว่านั้นใช่ไหม
มากกว่า
มากกว่า
น่าจะอยู่ระหว่างที่
สิบสอง
เก้าสิบ
สิบนะ กลางๆเลยเนาะสิบ
เอา
นะครับ
ชิม
นี่ชิมได้ครับส่วนนี้
คือ คือไอ้ที่
บิด
ขาวๆนี้คือ
อันนี้นะครับว วิธีปิดของเขาก็คือจับหมุนเนาะใช่ไหมคุณมนตรีหมุนเนาะ
หมู จับหมุน ใช่ ครับ
หมุน
หมุนอย่างนี้เนาะ
มันจะได้ไม่
มันมันจะไม่ฉีกนะครับ
กระทบกระทบลูกอื่น
ไอ้ไอ้ที่ขาวๆนี้คือ ผมใส่ผมใส่เมทาเลเซียมกับ
ขาวๆนี้คือ
บิวเวเรีย
อ๋ออันนี้
เยอะเกินไป
ฮอร์โมน
อินอินทรีย์ครับ
อินซีอ๋ออันนี้อันนี้คือกินได้ใช่ไหม
สารสารอินทรีย์ กินได้ครับ
ที่ผมปิดมานี้กินได้ใช่ไหม
คือคือคือให้เราเอาเช็ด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 
ก็กินไปแล้วหลายลูกแล้ว
เช็ดหน่อย
หรือล้างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กินได้อะไร
ครับ กินได้โอเคอ่าเจ้าของสวน
กินหลายลูกแล้ว
ครับ
โชว์เลยนะครับนะครับอันนี้หวานแล้ว
ครับ คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ไว้น่ะ เพี้ยเพี้ยหอย
ครับ
เพี้ยหอยกับเพี้ยแป้ง มันจะลงแต่ถามว่ากินได้ยังหวานแล้ว
อันนี้หวานแล้วผมว่าสัก
กรกฎา กลางเหรอ
สิบห้าถึงยี่สิบนี้ผมก็ว่าน่าจะได้แล้ว
จองได้นะ แต่ห้ามเร่ง
จองได้นะครับ ชุดนี้สี่ร้อย
สี่ร้อย
มีค่าส่ง
มีค่าส่ง
สามโลขึ้นไป
ฟรี
ส่งฟรี ไม่ไม่ใช่แจกฟรีนะส่งส่งฟรี
<laughs>
ค่าส่งค่าส่งฟรีค่าส่ง
ฟรีค่าส่งฟรีค่าส่ง สามโลขึ้นไปเนาะ
ใหญ่ทุกจันครับ
อ่ะเปิดดูเปิดดู
ดาฮานจะมีปัญหา อย่างเดียว ต่อผล คือน้ำไม่พอ
อ๋อน้ำไม่พอ
คือน้ำไม่พอแค่นั้นดาฮาน
ดาฮันมีปัญหาเดียว
คือน้ำไม่พอ
คือน้ำไม่พอใช่ไหมครับ
ครับน้ำเกินไม่สนใจ ฝนตกโดนไม่มีปัญหา
ดูสวยมาก ไม่สูงด้วย
ชิมได้นะครับ
เจ้าของก็เด็ดกินเด็ดกินอย่าง
อ่ะ อ่าเจ้าของกินให้ดู
อืม
ถ้ามีสารพิษก็คงไม่กล้ากินเนาะ
อืม
นี่นะครับก็ กลางๆเดือนนี้นะครับก็ ส่งได้แล้ว นะครับ ทยอยส่งได้แล้ว
สี่ร้อยค่าส่งเจ็ดสิบบาท
สี่ร้อยค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับส่งอะไรครับเคอรี่หรือเปล่า
แล้วแล้วแล้วแต่ช่วงจะเป็นเคอรี่หรือจะเป็นไปรษณีย์หรือจะเป็นแฟลชที่ตรงไหนรับ
อ่า
คือ
สะดวก
ตรงไหนรับหรือได้ก็คือส่งได้หมดครับ
อ่า ครับ
ไม่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรไว้กับบริษัทไหนแล้วก็ไม่มีไม่มีปลายทาง
อ่า เอาถ้าเป็นแบบนี้ดีไหมครับถ้า สถานที่ที่คนรับสะดวกอยากจะให้ ขนส่ง
อ่า
อ่าบริษัทไหนไปส่งนี้แจ้งมาได้ไหม
ครับได้
เนาะเพราะว่า
ไม่มีปัญหาครับ
ถ้าว่า บางจุดอย่างเงี้ยแฟดไปส่งแต่เคอรี่ไม่ไปส่ง
จริง
อิ่ม
แต่บาง
เก็บไป
แต่ว่าบางบางที่เคอรี่ไปส่งแฟดไม่อยากจะไปส่งนะครับ
เก็บไปนะคอน
อ่ะ
เก็บไปฝากกัน
ให้ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่จะสั่งให้ระบุคนส่งมาได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแฟตจะเอาเคอรี่หรือว่าจะเอาไปรษณีย์นะครับผม บาฮีแหละครับ ปีนี้จะเปิดราคาประมาณไหน
ไม่ใช่สองร้อย
ฮะ
ไม่ใช่สองร้อย
เอาขึ้น
สองร้อย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูไปดูไปดู
คือ
จริงๆปีที่แล้วเปิดที่สามร้อยห้าสิบใช่ไหมคุณมนตรี
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยปีนี้มันมีปัญหาที่ตูดตรงนี้นิดนึง
ตูดครับ
ตรงตรงตรงนี้นะตรงนี้นิดนึงเนาะ
ครับ เพี้ยเพี้ยไฟกินครับ
อ๋อนี่นี่ นะครับนิดนึง
เพี้ยไฟกินเออครับเพี้ยไฟกิน
อ๋อ ก็เลยไม่พอใจในผลผลิตของตัวเอง
ครับ ใช่
ก็เลยจะขาย ตามที่เราพอใจใช่ไหม
ใช่ ใช่
เปิด
หวาน แต่ก็ยังยังมีฝาด
อ่ะนี่นะครับ ก็เป็น อีกพันหนึ่งนะครับที่ เราอยากจะให้ชิมนะครับปีนี้ อันนี้พ่อรักสองนะครับก็คือจะมี ต้นกายดีนะครับอันนี้เป็นเป็น ต้นเพาะเม็ดใช่ไหมคุณมนตรี
ใช่แล้วครับ
เป็น เพาะเม็ดนะครับก็คือลูกค้าที่แถมให้ลูกค้าปีที่แล้วนะครับลูกค้าติดใจนะครับลูกค้าโทรมาถามอีกปีนี้ว่ายังมีอีกไหม นะครับ ลูกค้าอยากจะได้เม็ดไปปลูกใช่ไหมคุณมนตรี
ใช่
อยากจะได้เม็ดไปปลูกด้วยนะครับอันนี้เป็นพ่อเม็ดอันนี้ ลูกใหญ่ลูกใหญ่เนื้อแน่นนะครับผม
เอากัด
อ่ะ
โชว์เนื้อ
อันนี้ครับ
เม็ดเล็ก
ฟังฟังเสียง
เขียวงามบ่ล่ะกัดอ่ะเอียผู้ให้แท้
นี่นะครับเม็ดเม็ดนิดเดียวเม็ดนิดเดียว
นั่นนะ
อ่ากัดให้ดูนะฮะ กัดไม่ถนัดนะ อ่ะเม็ดนิดเดียวนะครับโอ้โห
ครับ แต่ตอนเนี้ยความฝาดยังมีอยู่
ครับ
แต่ความหวานมาเต็มแล้ว
แต่ว่าปีที่แล้ว
นี่เรื่องนี่
แทบจะไม่มีฝาดเลยใช่ไหม
เอาสองมาตัดด้วยกันแล้ว
ไม่มีฝาดเลย
คือ คือคือคือปีที่แล้วที่ว่าไม่มีฝาดเนี่ยก็คือมันสุกครับ
อืม
คือมันแก่จัด
แกจัด
แต่ตอนเนี้ยมันก็ยังไม่แก่จัด
แต่มันก็หวาน
มันยังเขียวอยู่
อืม
เนี่ย แต่ไอ้ที่กินเนี่ยคือ โอเลี้ยน
นะครับ
โอ้ยความหวานลงคอ
นะครับอันนี้ก็หวานอีกแล้ว
ความความหวานเนี่ยมันมันมาเยอะแล้วมามากแล้วแต่มันยังมีความฝาดอยู่นิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่ามันยังไม่แก่จัด
ครับ
เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ เนี่ยมันยังเขียวอยู่
อ่ะ
แต่ถ้ามันแก่จัดไปแล้วเนี่ยความฝาดไม่มี
ครับ
ความหวานนี้ก็คือกลิ่นน้ำอ้อยไหมที่เคยพูดไป
อ่า ครับ
คือกลิ่นน้ำอ้อยเลยแหละ
เอาเอาเอาอย่างนี้อย่างนี้อ่ะปีนี้ เปิดราคาเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยคืออยากให้อยากให้คนรู้จักแค่นั้น
โอ้โห สองร้อย
ใช่
โอ้โห
มันก็อีแค่เพาะเมล็ดอ่ะ
อืม แต่ว่าแต่ว่าเอา
ซื้อต้นพันธุ์มาห้าสิบบาทเอง
อ่ะ แต่ว่านะ ถ้าจะให้พูดตรงๆนะ อเมดดาฮาน สูสีอะครับก็ ถ้าอาเวียดอาหารสิบคะแนนอันนี้ก็ได้ เก้าเก้าจุดห้า
คือ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่ะ
ถ้าตัวนี้แก่จัดนะ
อืม
ดาฮานเทียบไม่ติด
อ่ะความหวานใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้ากินตอนเนี้ยก็สู้ดาฮานไม่ได้เพราะว่าดาฮานมันมันไม่มีความฝาด
อืม
มันเขียวแล้วก็หวานมาเลย
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะมีความฝาดอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าแก่จัด ถ้าถ้าถ้าแก่จัดเท่ากับเวลาที่เราตัดขาย
อ่า
ดาฮานเทียบไม่ติด
ครับ ดาฮานมีสามร้อยสี่ร้อย
คือดาฮานมันจะมีเอกลักษณ์คือความหวานหวานเหมือนกินน้ำ เหมือนกินน้ำกินอ้อย
อืม
เหมือนกินอ้อยสด เหมือนกินอ้อยสดแต่มันไม่มีไม่มีซางอ้อยไม่มีไม่กากไม่มีอะไรแค่เคี้ยวเคี้ยวกินไปเลย แต่ตัวนี้ความหวานมันอ่ะ จะจะละมุนมากกว่ากินอ้อยสด จะไปทางน้ำอ้อยที่เขาเคี่ยวเสร็จแล้ว
ครับ
คือตัวนี้
ครับ
คือ
อ่ะตอนนี้คุณมนตรีมีทั้งหมด
ฮะ
สี่ สี่ราคาเนาะที่สวนนี้มีหนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาทสามร้อยบาทสี่ร้อยบาท
ใช่
เนาะ
เลือกซื้อเอาเลย
เลือกซื้อเอาเลย
ไปดูไปดูต้นหนึ่ง
นะครับ ไปดูเพาะรักหนึ่งนะครับผม
สองร้อยวันนะเว้ย
อ่ะ
ที่เด็กเอาสี่ร้อย
อันนี้
ราคาสี่ร้อยมาเปลี่ยนยังบ่เอาดิเอาสองร้อย
อันนี้เรามาดูเพาะรักหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นพ่อเม็ดเหมือนกันใช่ไหมคุณมนตรี
เพาะเม็ดเหมือนกันครับ ปีที่แล้วจะออกส้มตอนนี้ก็จะส้มกำลังจะส้มแต่มันยังมันยังมันยังเพิ่งจะเข้าสีครับ
อ่า
แต่ตัวนี้ความความฝาดไม่มีแล้ว
จริงๆครับ
แต่หวานหวานนี่นี่นิด
จริงๆทุก ปีปีที่แล้วออกถวายด้วยใช่ไหมปีนี้เป็นไง
นั่นไง
อันนี้ครับก็ยังยังออกอยู่นะครับนี่นะครับก็ยังออกอยู่
ออกมาแล้วก็แห้งตายไปอันหนึ่งเพราะน้ำไม่ถึง
อ่า
มาลองชิม
ตรงนี้ยัง ยังเข้าสีไม่เยอะเนาะ ตัวนี้ ไม่ติดฝาดนะคุณมนตรี
ไม่ติดฝาด
แต่ความหวาน
น้อย
มา ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ถือว่า มากเนาะกลางๆตรงนี้กลางๆนะครับแต่ความฝาดไม่มีเลยนะ
แต่ถ้าแต่ถ้ากินผมว่าตัวนี้กินสบายมาก
คุณบุญลองดิเป็นไง
ลองแล้ว
ลองลองสองลูกแล้ว
อ่าเป็นไง
ก็ยังชอบตอนนั้นอยู่
อ่า ยัง ยังชอบอ่า
เอา
ไม่ไม่รู้อ่ะรู้รู้รู้ส่วน
พอรักสองใช่ไหม
รู้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยชอบ
เอาอย่างนี้
อ่า
เอาอย่างนี้ใคร
ชอบตอนนั้น
อ่า
มาชมสวน ใครมาชมสวน แล้วก็เอาให้ชิม
อ่า
จะเป็นดาฮานจะเป็นโคนิซี่จะเป็น ไอ้บาฮี พอมาเห็น
พอรัก
พอเมล็ดสองต้นเนี่ยคือ พี อาร์ เนี่ย
อืม
พี อาร์ ศูนย์หนึ่ง พี อาร์ ศูนย์สอง เนี่ย
อ่า
เขาก็จะ ให้เครดิตของ พี อาร์ ศูนย์หนึ่ง พี อาร์ ศูนย์สอง มากกว่า
อืม
แต่ ตอนเนี้ย ตัวเนี้ยความหวานแทบไม่มีแล้ว
ครับ
เอ้ยเอ้ยพูดผิดความฝาดแทบไม่มีแล้ว
ความฝาดไม่มีครับตัวนี้
ความฝาดแทบไม่มีแล้ว
แต่ว่า ความหวานก็ต้องขอเพิ่มอีกนิดนึง
ความหวานมันอ่อนอยู่ เพราะว่ามันยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเข้าสี
ครับ
ครับ
พี อาร์ ก็ย่อมาจากพ่อรักใช่ไหม
ครับ
คุณมนตรี
พอรักไม่ใช่ไม่ใช่โคโยตี้ไม่ใช่เออไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่อ๋อ พีอาร์
ไม่ใช่พวกอี
ไม่ใช่โคโยตี้ใช่ไหม
ไม่ใช่พีอาร์ตามร้านเหล้านะครับ
ไม่ใช่ อ่า ตัว พี อาร์ หนึ่งนี่คุณมนตรีเปิดราคาไหม
มันมีไม่เยอะ เปิดให้ไปชิมสองร้อยเท่าเดิม เท่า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 
อ๋อสองร้อยเท่าเดิม อ๋อเท่ากับ พี อาร์ สอง
เท่ากับตัวนั้นครับ
อ๋อ
มันมีไม่เยอะนะ แบ่งแบ่งกันไปแค่นั้น
แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการ ทั้ง พี อาร์ หนึ่ง พี อาร์ สอง นี้อย่างละครึ่งโลนี่รวมกันไปได้ไหม
ได้เลยคละกันไปได้เลยได้เลยครับ
ได้ไหม ได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า อยากจะชิมดูอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่ว่าเออ แต่ พี อาร์ หนึ่งโลหนึ่ง พี อาร์ สองโลหนึ่งอย่างเงี้ยบางที
ปี
บางที
ปีที่แล้ว
คนก็ไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นอยากจะได้อยากจะได้สองสายพันธุ์
ปีที่แล้วลูกมันกวงกวงเยอะ
รวมกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เรามาชมสวนนะครับแล้วก็ เราได้ทราบราคาคร่าวๆของสวนนี้ไปแล้วนะครับ
แต่ส่วนผม ลูก กลางๆ มีไม่เยอะ
อืม
แต่ไม่พอใจ
ร้อยหนึ่ง
ก็จะต้องใจอยากขายแค่นี้แค่นั้น ไม่ไม่เกี่ยวกับมีเยอะไม่เกี่ยวกันเลย
ครับแต่ว่าถ้าถ้าลูก ลูกใหญ่หน่อยผิวสวยหน่อยก็จะอัพขึ้นไปแค่สองร้อย
ครับ
เนาะ เอ๊ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ ลงมาร้อยห้าสิบเลยนะคุณมนตรี
ก็ช่าง
<laughs> อ่ะเอาเอานี่แหละครับตรงๆนะเจ้าของสวนตรงๆอย่างนี้แหละพูดตรงๆนะครับ
ก็ช่าง
อ่า <laughs> นะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะที่พูดตรงๆอย่างนี้นะครับพูดตรงๆแข็งกระด้างอย่างนี้นะครับอ่ะ แต่ว่าพูดตรงแต่จริงใจนะครับอ่ะ
บงไหล อืม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณมนตรีนะคร
ครับคัรับครับครับครับ
บขอบคุณครับ
ครับ